ไปไหนคะ
เกลพี่ยาพี่ยาเอาไปอีกรอบหนึ่งเกล
จะไปดูเต่าเหรอ
นี่ไงเต่า นี่ไงเต่า
นี่ไงเต่าบนหลังหนู
นี่ไงเต่า นี่ใช่เต่าป่ะครับ ใช่ไหมนี่มีอีกตัวเหรอครับ
ไม่อะโอเคค่ะ ให้ใครอุ้มดี ให้ใครอุ้มดี
แล้วเชียร์เหรอ ไออุ้ม ให้พี่ยาอุ้มแหละ ให้พี่ยา
พี่อาบอกว่าพี่อา
เต่าอยู่นู่นเต่าอยู่นู่น
พี่อาถามว่าให้คนอื่นอุ้มได้ไหม ไปดูได้ไหมเต่าอยู่ตรงไหน
เราเคยไปดูนี่เรานำเลย
ตรงไหนคะตรงนู้นเลยเหรอ ระวังรถครับผม
โอ้โห พี่ยาแรงเยอะมาก ยุไปดูตอนเด็กอ่ะ ใช่หรอฝั่งนี้เปล่า
อยู่ในนี้หรือเปล่า
ไม่ยอมลง เกล
ไม่เอาลงสองสาม
อึ๊บ
A one, two, three. I'm not gonna drop. น้องเกลน้องเกลไปเคาะประตูให้พี่ยาได้ไหม
คุณนิด
เราไปเคาะประตู
ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้มาครับ
เปิดเข้าไปไม่ได้เลย.